นมัสการครับปู
เอาเจริญพรเจริญพรโอ้
โอ้เขาอีหลีปู
มาฮอดปูเลยแมนเลยปูไม่ว่าเอ็มร้อยสิแท้ก็ยังว่าอยู่
<laughs> เขาอีหลีฝันว่าไอ้อิหยังก็ปูไอ้ที่ว่าผู้ชายถึกลุ่มแม่นบ่
เมื่อลงผู้เดียวแม่
โอ้ย
ตีจนว่าทั้งตีนทั้งตีนทั้งเหยียบทั้งยำปูก็ จนขั้นเขียวแท่นมันแล้วเนาะ
อืม โอ้
<laughs> ปูมันอยู่ในฝันมันเป็นฆราวาสนะ
ครับครับ
ฟาดมันคือเหตุคักแต่สนอง
ครับ
คนหมดหมู่ลงผู้เดียวก็จนว่าอัน กันใส่ทำบ่สุภาพเขาจะว่าหมามูน่ะนะ
อืม โอ้ครับแมนแมนปู
ปูก็ รู้ตูนมันเนาะ
ครับ
ยังได้ไปเฮ็ดมันจังซั่นนะ
ครับ
บัดนี้ ปูว่ามันเขาว่ามันเขาสิเอามันตายแล้วน่ะเขาสูญหลายน่ะนะ
อ๋อ ครับ
เขาก็ พากันหนีหมดบัดนี้
ครับ
มันก็ ในนิมิตปูมันก็คือภาพเดียวเนาะแต่ว่ามันก็สิกันในแวนแบบอีหลีมันก็สิประมาณ30นาทีหรือชั่วโมงนึงบ่มันจะฟื้นได้
ครับครับ โอ
จังลูกป้องแงงกันมาเอ้าปูว่ามันตายมันบ่ตายตัวนี้ซั่นดอก
้ ครับ ปูเลยตีท่านที่ที่M150ที่
เอ้ยปูก็
150 ตัด
มัน ผู้เดียวเขาหมดหมู่ศูนย์เนาะมีแต่พอใส่เนาะปูก็
อืม
ใส่50เต็มๆล้วนแล้ว
โอ้เขาอีหลี
เอาหนึ่งมาจากไสกันหนึ่งมาจากมันนั่นแหละว่าแต่ว่ามันผู้หนึ่งเนาะ
ครับ แมนแมนปู
คันมันตีร่วมกันกับว่า550ก็มีอยู่เด้
มีปู
ใช่ล่ะอัน
กัดตัดเลน 5005
ตุ้มตัวเลขผู้บอกก็เด้ ก็นี่เด้แต่ตอนผู้จับออกนี่เด้นี่เด้เห็นบ่
อ่าปูมา ครับ
5มันผู้ใส่หลายคน550ผู้ยังว่านี่
ครับ
นี่เด้ผู้ยังมาตัดออกว่า
5005
5005นั่นเด้
โอ้
แต่ว่าตัวผู้เน้นผู้ว่ามันต้อง มันผู้หนึ่งเขาหลายคนเขาศูนย์เนี่ยมันต้อง50มื้อเช้านี่เพิ่นมาย้ำอีกเด้
บ่ปู
มื้อเช้านี่มาย้ำปูขึ้นเลขสิออกกันน่ะ
ครับ
เรามาอีกบัดนี้
มาจากไหนปู
เราบ่ว่าจังไหนเราคือเราถือคมมันไต่ไฟกบแม่
โอ้
อันนั้นหัวโคมมันเนี่ย
ครับ
หัวโคมมันเป็นหยังมันก็เป็นศูนย์นั่นตัวแต่เดียกก็ยังเป็นศูนย์
โอ
เอาหัว30ก็เข้าเด้เขาเจ้าตีเขาโจรบ่เข้า3ตัวเขาเจ้าตี3คนก็
้ ครับ ครับ
3เดียกก็เป็นศูนย์น้ำก็เป็น1 301ปูเคยบอกใจว่า7กับ1ตัวเดียวกันเห็นบ่เต็มเต็ม
อืม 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 นั่นปูน่ะ
สายบุญ
FC โทรมา
เอาผู้รับจังหวัดก่อนนะ
ครับครับรับเลยครับปู
ฮัลโหล
อืม อืม นี่แหละครับ FC ครับ
โอ้คือดีแท้ถือกับปูบ่ บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก มีไล่ปูบ่ล่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นยังโทรมาเอาเด้อปู่ลงทางช่องก่อนเด้อปู่ลงกันช่อง YouTube อยู่เด้อมื้ออื่นยังโทรมา เอาสาธุสาธุเฮ็ดบุญนำปู่ก็ได้ เฮ็ดบุญสร้างแต่วัดร่วมกันปู่ก็ซื้อเอาบ่ได้ดอก ปู่ก็บอกแต่โยมนี่ล่ะ
นั่นเห็นบ่ ว่าแต่ อันนี้ปั๊บแป๊บรอดแม่นบ่ปู่
อยากเฮ็ดบุญนำปู่ว่าซั่น ได้อยู่ว่าซั่น
วงกลมแดงไว้พร้อม150นะครับตัดเลน5005จังใดก็ปู่ที่ว่าไอ้โอ้ฝันว่าเพิ่นถือโคมมาให้ติ
มื้อเช้าเนี่ยมื้อคืนเนี่ย
อ่า อ่า
ถือบ่เพิ่นบ่ได้ถือมาให้ดอกเพิ่นถือมาให้เห็นเพิ่นถือโคมมาปู่ก็เบิ่งอยู่เอ้า
แล้ว อ่า อืม
เราถือโคมไปหยังน้อซั่นดอก
เพิ่นเว้าหยังบ่ปู่
บ่เว้า
โอ
บ่ปากเห็นกันบ่ได้กับปากเสีย
้
บ่ปาก เห็นกันก็ถือโคมเพิ่นนั่นล่ะถือโคมมาซื่อๆถือโคมมาเอ้า
ครับ อืม
ปู่กับหูเมียล้วนน่ะบ่ฝันหลายได้ฝันนั่นเลขฝันน้อยๆกับหูเมียเอ้า
ครับ
มาหาอยู่ตัวนี่ว่าสิบ่มาย่ำซั่นดอก
ครับ
เพราะว่าปู่ว่าคันสิแม่นตัวใดให้มาย่ำใจ FC ซื้อลงทุนหลาย
อืม
ให้มาบอกให้แม่นตัวเดียว
อืม
มื้อเช้านี่ปู่ก็เน้นเลย5005เลย
โอ
เน้น้ตัวเดียวเลยตัวที่นี่เลยตัวเด็กปู่นี่
ครับ
อ้าวรับอีกคนเด้อ
เอาปูรับเลยครับผม
สายเขา
นี่นะครับสายกับเขามาเรื่อยๆครับ FC ครับ
คือว่าฮัลโหล
ผู้อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็เข้ามาเรื่อยๆครับตอนนี้ครับ
ว่าจังไดน้อ โอ้ มันสามตัวมันยังรวยธรรมดาล่ะ <laughs> ธรรมดาล่ะสามตัวมันยังรวย
ผู้ใดได้โชคได้หมานก็
ฮะ
อยากร่วมเฮ็ดบุญนำปู่ก็โทรตามเบอร์ด้านล่างนะครับผม
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเข้าหมดทุกตัวนั่นล่ะ เอาปู่ลงช่องเพิ่นก่อนเด้อมื้ออื่นจังค่อยโทรมาใหม่เด้อ ถือหมดสุดตัวว่าซั่น <laughs> เลขปู่ถือหมดทุกตัว
อืม
เข้าหมดสุดตัว
ครับ อืม
<coughs> มื้อเช้านี้เป็นเลขของพระอาจารย์เพิ่น
ครับ
ให้เอามานั่นน้ำหวดก่อนมันเข้าตรงๆโพด
อืมครับปู่
ปู่หวดก่อนคันแม่นปู่เอามาหวดก่อนนี่ก็โอ้703ตรงๆเนาะ
ครับ
ของปู่ยังว่าให้เป็นปัญหาอยู่นะ
อืมครับ
ของเพิ่นนี่ตัวนี่เลย ขอนไม้เป็นหิน
ค้อนไม้เป็นหิน
เพิ่นไทยพี่โอมาให้ปู่เพ่งเบิ่ง
อืม
ปู่เพ่งเบิ่งหานี่งามสุดยอดเลย หานี่งามขนาดเลย
อืม ครับ
ปู่เห็นน่ะนะ
ครับ
ยังว่าวันที่14นี่เพิ่นมุ่นปู่ไปนำหาอยู่เพิ่นมีกฐินนะ
อืม โอ้ครับปู่
เดี๋ยวปู่สิเอาตัวของดีมาฝากนำดอก
ครับ
พระอาจารย์เพิ่นม่วนไปอยู่ของเพิ่นเข้านะงวดที่ผ่านมาปู่ก็เลย
ครับ
เอามาให้เพิ่นออกให้เพิ่นนำนะแต่ว่าก็
ครับ
FC ก็นั่นพิจารณาเบิ่งกูก็บอกอยู่ว่าอันนี้เป็นของเพิ่นเฮาก็พิจารณาเบิ่งแต่ว่าบางเงินมันเข้าเต็มๆอีหลีปู่ฮอดมีหลักฐานวิดีโอเพิ่นมาให้เบิ่งกันนะ
ครับ
มันก็เข้าอีหลี
นี่นะครับ FC ครับเบอร์ปูนะครับด้านล่างนะครับคันไผอยากร่วมบุญเฮ็ดบุญร่วมเฮ็ดร่วมสร้างน้ำปูนี่คือเบอร์ปูเด้อนี่ด้านล่างนี่
ก็ลงให้สุอันอยู่เนาะให้เห็นสุอันอยู่
ครับ เอาบาดนี้ปูคือว่าจังไดก่อปู
ให้ทำบุญ
ยังเกาะสิให้พิจารณา ทำจังได
เ
ตองวดนี่
ป็นต่อหวดนี่ล่ะเพิ่นถือโคมมานี่แล้วล่ะ
อืม
โคมแล้วเพิ่นเอาใส่มวยเด้บัดนี้มวยเห็นเขานี่เนี่ยนี่ตัวสำคัญมันเนี่ย
โอ้
แล้วเพิ่นซองใส่มวยเอาเป็นซ้อนกันเนี่ยว่าเลขมันสิมาซ้อนหวดพร้อมเด้บัดนี้
โอ้
นี่ล่ะก็ผู้สิว่านั่นน่ะ
ครับ
ปกตินี่ถ้าถือโคมก็ถือแตะโคมแม่นบ่ล่ะ
ครับ
หวดเท่าหนึ่งเขานั่นไหมเอาไปซ่อนเขาไหมเนี่ยผู้ว่าสิบ่ให้ต่อหวดบ่จังซี่นะ
ครับ เอาไปซ่อนจังไดปู
เพิ่นเอาหัวโคมไปแย่งเขาใส่ในหวดจังซี่แหม
โอ
ซอ้งไปจังซี่แหมปกติแต่หัวโคมมันก็นั่นแหล้วแม่นบ่ล่ะผู้ได้ว่าเอ้าเพิ่นสิให้ซ่อนหวดบ่ซั่นดอกต่อหวดเลยบ่ซั่นดอก
โอ้ ครับ โอ้เป็นไปได้เป็นไปได้ปู เออ ก็คือตอนนี้ปูตีเป็นว่าเพิ่นสิให้
ต่อหวด
ถืออีกงวดนึง
แม่นสิต่อเพิ่นต่อหวดให้พร้อมจังซี่นะความหมายน่ะ
อ่า โอ้ อืมไปในลักษณะจังซี่
แต่ว่าคันแม่นเฮานั่นก็ตีเบิ่งเอา
ครับ
หัวคม
ครับ
ซ่อนเขาใส่หวดหวดเพิ่นเอิ้นมวยนี่หวดหวดเขาหนึ่งเขานี่แหม
ครับ ครับ
มันเป็นกลุ่มๆคือกันเด้นี่ก็เด้เพิ่นเดซองเข้าไปนะเอ้าเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ผู้ใดว่านะ
ครับ ครับ
เอ้า เพิ่นก็เอาซ่อนแต่หัวความแย่งไปมาแกล้งแล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นเอาซ่อนเข้าไปในหวดมวยแม่เฮาสิตีวางไดบัดนี้
ครับครับ
ตีวางไดแต่ว่าก็เป็นตัวบ่ชัดเนาะแต่ว่ามันอยากบังๆอยู่เนาะ
อื ม ครับ
นี่ล่ะเฮาแปลช่วยกัน
เอาก็ลองให้ FC ลองตีเลขลองแปรซอยกันนะครับ FC
แต่ว่า เพิ่นเกิด005เด้
อืม
เราเกิด05เด้
อ๋อแสดงว่าคนผู้นี้
ปู่เกิด 08เราเกิด05
โอ้แสดงว่าคนผู้นี้ปู รู้จักอยู่
ห้วยกับลุงปู่เนาะเพิ่นเป็นลุงปู่แหม
โอ้ โอ้โอ้โอ้
คันแม่นว่านั่นก็คันเป็นสียั่งก็สิแม่นยั่งของน้องสาว
ครับ
ของน้องสาวเพราะว่ามันบ่ออกงวดนี้
อืม
ของน้องสาว
เลขใดปู
14คันเห็นมันยามไหนมันออก14เดียวนี่งวดนี้มันออกของพีพี
โอ้
งวดรุ่นอาจจะเป็นของน้อง
โอ้ ก็คือ14นี่
มาสองคนก็ยังว่านี่น้องนี่อ้ายนี่ไหมอ้ายออกแล้วสิบ่เหลือน้องบ่
อืม
งวดสิมาเนี่ย
งวดวันที่16ตุลานี่
แม่น
โอ้แสดงว่า ปูให้ระวัง14 ไว้
ไว้เผลอไว้ได้ที่
โอ
อ้ายมาแล้วมีกับน้องผู้ก็ยังแปลกใจอยู่เอ้า
้ ครับ
บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยมาผู้ลุงเนี่ยเพิ่นเกิด05
ครับ อืมครับ
เพิ่นเกิด05
เตรียมระวังไว้เด้อ FC บัดนี้งวดวันที่ 16
แต่อายุเพิ่น 05มันก็เท่าไหร่ล่ะ05 57 05 08 05 0 05 06 07 08 4 ปีกัน4 ปี57 57 58 59 60 61 61อายุเพิ่น61 ปี
61
61
6141ไปจังซี่เนาะปูเนาะ
แมน
อ้าวบาทนี่ จดไว้เด้อ FC ครับ
มีกระดาษมานำบ่
มีปู
เอากระดาษแผ่นนั่นเลยเอาอายุเพิ่นไว้เลย
เนาะจดเลย
อายุเพิ่นไว้เลย
อ้าว
อาจจะเพิ่นนั่นแต่ว่าตัวของน้องนี่ ก็เอาไว้นำกัน
ครับ
ผู้ที่ให้เป็นแนวทางไป
ปล่อยต่องวดเลย
พอดีเลย เพราะว่าของน้องนี่ ระวังมันรุ่น
ครับ
แต่ของเพิ่นอาจจะเป็นบุญเพราะว่าเพิ่นออกบุญมาแล้วของอ้ายนี่
ครับ
โอ้ออกลางมาแล้วของอ้ายออกลางเนาะแต่ของน้องก็เฮ้ยสิขึ้นบนซะ
ครับ 6141เดี๋ยวเด้อปูมีปากกาบ่ผมยืมได้บาทเลย
มีแต่ประกาศอยู่ในห้องเดี๋ยวผู้เอาให้
เดี๋ยวปู เอาได้ปากกามาแล้วบาทนี่ปู6141เนาะปู
เขียนไว้ที่ลงพร้อม เอาอายุเพิ่นนี่แหละเนาะ
ปูครับผม ปู่วัดป่าอุดร งวด16 ตุลา
61 14ก็ได้14บ่แม่น41 14
14
14แล้วก็61อายุเพิ่น
แล้วก็61อ้าวบาทนี่ ระวังตัวนี้ไว้ดีๆแม่นบ่ปู นี่นะครับผม61กับ14นี่14นี่คืออันไหนก็ปู
14นี่คันเห็นน้องสาวมันสิออกตัวนี้
โอ้ คันเห็นน้องสาวสีออกตัวนี้อันนี้เป็น
พี่กับน้องเพิ่นนั่นนะเพิ่นเป็นพี่กับน้องกัน
อ๋อครับ
ผู้ก็ยังแปลกใจเอ๊ะสิบ่เข้าทั้งบนทั้งล่างก็บ่มาทั้งพี่ทั้งน้องปานนี้ซะดอก
ส่วน61นี่เป็นอายุ
เป็นอายุเพิ่น
ครับ
เป็นอายุเพิ่น แต่ว่าคันเห็นอีน้องอีนี่มันต้อง14พอกอกมาโลดนะแต่ว่ามันบ่ทันได้มาฮวดนี่คือสิเป็นฮวดสิมานี่ซะนี่
เอา ครับ เป็นไปได้ปูเป็นไปได้
เพราะว่าอย่าพลาด
ครับ
คันฝันเห็นมันนี่มันแม่นโลดนะ
ครับ เอาชัดเจนหรือว่าถ้า จังใดนี่กลางงวดมาปลายงวดมาจังใดก็ต้องได้เข้ามาตาม
เมื่อเช้านี่ว่าสิเขามาหาปู
ครับ
ปูเน้นเลยตัวเดียวนี่
เน้น50ตัวเดียว5005เนี่ย
5005นี่ตัวเดียวเลยมื้อเช้านี่อันว่าเพิ่น้มาหานั่นน่ะบ่ได้ตีไปตัวอื่นเลย
โอ ครับ
ให้เน้นตัวนี้เลย บอกทั้งสองเพิ่นว่าเอาปากกาแดงเนื้อปากกายังขีขาไว้ค่ะเขียนมาให้มันชัด
อืม ครับครับ
ตัวเนี่ยตัวเน้นเนี่ย
ครับ โอ
เพิ่นโทรมาเอามื้อเช้านี่โยมตัวบ่ได้โทรมาเอาบ่เข้ามานำหมู่
้ โอ้ยผมว่าเลขปูเขาแล้วเนาะผมก็
ที่
คิดว่ามาคักๆอ่ะแมน
มันแม่นแล้วพะที่
เพราะว่าที่คุยกันอยู่ใต้ต้นไม้เมื่อนั้น
มั่นใจแล้วที่ อยู่ต้นไม้อยู่ทางนอกเอานอกนั่นไหม
ผมว่า มาคักๆล่ะเลขปูมาคักๆล่ะวะ ผมมั่นใจแล้วชุดนี้
บ่มาจังไดล่ะมีแต่หาบางเนี่ย
กันนั้นแล้วล่ะ
พูดให้หาซุ่มดับหานี่จะมาคุยใส่แล้วบัดนี้
ครับ
ซุ่มเลขดับหาเนี่ย
ดับ5ดับ0 ดิ
หาบ่มานะศูนย์บ่มานี่ กูอยากเว้าอยู่ เป็นจังไดบัดนี้ดับบ่
เออ
เนี่ย มีแต่หากับศูนย์เน้นว่านี่กองโกโก้อยู่นี่ มันดับมองไดบัดนี้
ดับ ดับบ่ติ มันบ่มีดับดอกปูเลขเลย
ว้ายปู่เคยบอกแต่ใดแต่ไรได้แต่ว่ามันบ่มีดับเลขมันมาบ่ได้หมดทุกตัว
ครับ แมนครับปู อ้าวเดี๋ยวจังไรเดี๋ยวกลางงวดกับปลายงวดเดี๋ยวผมมาตาม
แม่นแม่น
นะครับปูทาปูมีนิมิตเพิ่มหรือเพิ่นมาบอกอีกเพิ่นมาย้ำอีกจังไดนี่
อันกูจะเว้าว่าท่านแล้วงวด642ครับปู่ให้งวดนั้นตรงๆทั้ง3ตัว
ครับ
ดับทั้ง6ดับทั้ง4ดับทั้ง2ปู่จัดมาทั้ง3 ตัวเลยบัดนี้
เออ เออ
งวด642อ่ะนะ
เห็น
เต็มๆเลยนะ
ไอ้บอกว่าเลขปูดับติ
แม่นเลขบ่เพิ่นก็บ่ว่าเลขปู่ดอกแต่ว่า
ครับ
มันดับ6ดับ 4ดับ2 อ่ะนะปู่จัดมาให้ทั้ง3ตัวเลยบัดนี้
โอ้ โอ้ บาดนี้มิดจัด <laughs> มิดเลยติ
ก็พอเพิ่นซุ่มเพิ่นเลขดับนั่นว่าก็บ่ว่าดอกแต่ว่าอันนั้นของเพิ่นเนาะตามสูตรเพิ่น
ครับผม ครับ ครับ
ของปู่มันเป็นเลขฝันนั่นนะ
ครับ
แต่ว่าคำว่าดับของปู่นี่บ่มีเด้อ
ครับ
เลข10ตัวนี่มาได้หมด
มาได้เบิดปูมาได้เบิด
นอกนั้นมีแต่เดาเอา
อืม
เท่านั้นล่ะวันเดา
ครับครับ
เป็นแนวทาง
อันนี้คืองวดต่องวดนะครับที่ปูให้ระวังไว้
ตอง วันที่16เนาะ
ครับผม
วันที่16
นี่คือต่องวดที่ปูให้ระวังไว้
เพราะว่า เด็กพี่กับน้องเห็นเพิ่นนะปู่ยังแปลกอยู่ว่าเอ๊ะสิมาทั้ง
ครับ
บนทั้งล่างบ่ปู่ได้นั่นอยู่มื้อเช้านี่
ครับ
แต่ว่าคนของน้องเพิ่นบ่มา
ครับ
มาแต่ของพี่
เอา เนาะปูเนาะเอาก็ขอบคุณปูครับที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ครับ
แม่น เอากดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่องนำแน่เด้อเขามาหาปู่ก็ได้ปู่ก็ดีใจอยู่ดอกเขามาหาก็ได้ก็
ครับ
ให้กดไลค์กดแชร์ให้แน่ FC ปู่ก็ได้
ครับปู
FC ปู่วัดป่าอุดรกดให้ บุญนำโชคเนาะ
ครับปู
บุญนำโชคเป็นกำลังใจที่เขามาหาปู่คนแรกเลย
ครับ
เอาให้ เป็นหวดวันที่16ให้ได้เฮอีก
ครับ
ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
เอาเจริญพร
ครับสาธุครับปูครับ